สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเซนของคนเจนใหม่ ชีวิตที่เรียบง่ายในยุคของเทคโนโลยี ผมนายภัทรชาติ ชัยกิตติธนกุลเข้าสู่การเป็นเซนในวัย ยี่สิบสอง ปี ปกติผมจะพูดเรื่องของเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ และ เอ ไอ แต่วันนี้ผมอยากจะมาเปิดมุมมองหนึ่งในชีวิตที่มันสำคัญมาก นั่นก็คือการเป็นเซนในโลกที่ทุกอย่างกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็ว คนยุคนี้เราถูกกระตุ้นตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา การตลาด ข้อความแจ้งเตือน ทำให้เรากลายเป็นคนที่ใจไปก่อนเราเสมอ ผมหันมาศึกษาเรื่องเซน ไม่ใช่เพราะว่าผมอยากเข้าเป็นศาสนา แต่เพราะผมอยากรู้จักตัวเองมากขึ้น อยากใช้ชีวิตที่แบบเรียบง่ายขึ้น และอยากรู้ว่าในโลกที่เสียงดังขนาดนี้ เราจะได้ยินเสียงของหัวใจของตัวเองได้ยังไง สำหรับผม เซนคือการไม่ตัดสิน การปล่อยวาง ความถูกผิด และการกลับมาอยู่ตรงนี้และตอนนี้ นั่นคือปัจจุบัน วันนี้ตอนแรกผมอยากจะแบ่งปันสามวิธีง่ายๆในการเริ่มต้นเป็นเซนให้ทุกคนนะครับ ข้อที่หนึ่ง หยุดทุกอย่างและหันกลับมามองตัวเอง วันไหนวันหนึ่งก็ได้ ลองปิดมือถือสักแป๊บหนึ่งแล้วหายใจลึกๆ แล้วถามว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ข้อที่สอง เราทุกคนจะไม่ตัดสินคนหรือไม่ตัดสินใครทั้งสิ้น เราเห็นโพสต์คนอื่น เห็นชีวิตคนอื่น เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบ แค่เรารับรู้ว่าเขามีเส้นทางของเขาตลอดที่ผ่านมา แล้วใจเราจะเบาเบาลงเยอะๆ ข้อที่สาม โฟกัสกับปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ต้องพยายามเป็นใคร ไม่ต้องพยายามอะไรให้เร็วกว่านี้ แค่ทำวันนี้ให้ดีๆก็พอ และทุกอย่างจะค่อยๆเรียงมาของมันเอง เซนไม่ใช่ปรัชญาที่ซับซ้อนเลย แต่มันคือชีวิตที่เรียบง่ายที่เรามองข้าม ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงระยะสั้นๆขนาดนี้นะครับ นี่ก็เป็นการเปิดพอดแคสต์ตอนแรกของผมสั้นๆ ต่อไปผมจะคอยลงคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องปรัชญาเซนในช่องทางนี้นะครับ ผมนายภัทรชาติยู ฝากทุกคนฝากกดติดตามและ support ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ